บ่ต้องฝืน
ก็รักไม่น้อยกว่าเขา เราเหตุใด จึงเป็นตัวเราที่แพ้ เสมอ และตอนสุดท้ายคงต้องตาย
เฮ้ย เข่าอะ
ไม่มีใครพบไม่มีใครเห็น
ถ้า อายสิบ่ยอมแพ้ ให้ เบิด ใจ
เธอดีกว่าเธอเท่า
เรียบร้อยครับ ตกรอบแรก <laughs> รอบแรกครับ เล่นม่วนๆครับไอออกพรรษาร่วมทำบุญถวายไอ้มาเลี้ยงข้าเจ้ากับสีแห่กฐินแห่อย่างกันนะครับ ไปครับพี่น้องหากินข้าวกินน้ำ สวัสดีพ่อพี่น้องครับพบกับสองแคมป์คำเตยแต่ว่าคำเตยเพื่อเต้นเล่นจังหวัดสุดท้ายครับผม มื้อนี้เตะบอลเท่ากันแล้วเห็น ลงคลิปด้วยกันแล้วครับเตะบอลเท่ากันแล้ว อ่าเตะแล้วตกรอบครับ
เดี๋ยวเราก็จวดต่อครับบัด
ครับไปไปกินข้าวครับเบิ้งทิปข้าวครับ กินข้าวริมน้ำชิวๆกับบรรยากาศครับนี่ครับ เสียฟิวครับ แล้วก็พี่นนท์ครับมีกีฬาแซ่บเมื่อคืนนี้ครับ สีสิงห์บอลครับ แล้วก็พี่อัน ครับไปพบกันครับมองเที่ยวมองเลาะหมดแล้วพี่น้องตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอดเลยเลยนะครับพี่น้องบรรยากาศภูเขา ชิวๆครับ
ม่วนครับแดด
เป็นไงครับพี่นนท์ครับเป็นไงครับ
โคตรแดดเลย
พร้อมครับที่เขาเขาเป็นยังไงครับ
พร้อมครับ
เขาเข้าเย็นแล้วครับนี่
มันเย็นแต่เช้าแล้วครับปวดง่วงครับเดี๋ยวนี้
เอาพี่น้องใกล้ถึงฮอดแล้วถามเบิ้งอีกจักหน่อยครับผม
ก็ร้านอยู่ที่เลยนะ
หาหาซื้อได้กินเข้าไปกันครับ
ดูลองขี่ไปไกลๆมันมีบ่ดู
หาซื้อได้กินเข้าไปก่อน
ว่าร้านนี้บ่
มันมัน มันสิได้กินแพงนะครับหรือซื้อน้
บ่มีวะ
เอาอยู่บ่ร้านนี้
ำฮอดแล้วครับแวะหลายร้านร้านบ่เปิดครับร้านค้าอยู่ละเอียดนี่มันคือบ่เปิดครับแถวนี้ เป็นไงครับ ฮอดบ่ครับ
เย็นดีครับ
ว่าถาม
ถามเขาเจ้า
โอ้ย
ว่าร้านค้าอยู่
ตำบักหุ่งกับว่าเปิดจักร้านครับมันบ่ได้กินได้นี่
ถามเขาเจ้าว่าร้านค้าอยู่ไส
ไปกับลุงใจนั่น
กูถามเพิ่นมานี่เพิ่นว่าร้านค้าอยู่นี่มั้งแต่ว่าบ่เปิดก็บอกกูมา ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาเบิ่งร้านค้าตอน ตอนนี้ยังบ่ถึงครับตามหาร้านค้าที่มีคนละเครื่องครับ
จักปลา
บ่ได้เด้บ่ได้
จักปลาเศร้าน้ำขวบ
เงินอ้ายเงินอ้ายต้องใส่มัน
อันนั้นครับพี่อัน อันนี้ลูกคุณแม่รัตดากาฬสินธุ์
โอ้ หาร้านค้าอยู่นี่สิบกว่าร้านครับบ่มี
ศิลปินผู้ไทยครับ
ก็ร้านกัน
อ๋อสูมันบ่มีอีหลีเลยเป็นร้านนั้น
เออ
ร้านนั่นละ
พ่อร้านคนละครึ่ง
เดี๋ยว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 ร้านนึง
ร้านขาย
นี่แหละร้านหนึ่ง
ได้บัน
ตั้งขวาเฮานี่
เย
โอ้สุดยอดอีหลี
เลี้ยวขวานี่สิไปซอยกาฬสินธุ์
้ มันมีร้านค้าเลยครับพี่น้อง
ส่งกว่าผู้สาว
งามบ่ นี่ร้านหนึ่ง ตัวสีหุ่นใหญ่ เป็นแต่มีคนละครึ่งหุ่นใหญ่ดอกเซเว่นกับคนละคนละครึ่ง ไปได้อะไรนั่นแหละไป นี่ดิ คิดสมัคร นี่ดิสิขึ้นไปบวชไงเสียจักบาทในในผักบุ้งโอ้ จักบาทละมึงโอ้น่ะบ่เคยไป
ยิ้มหย่อนไปได้ตัวสามหกร้อยเก้าร้อยพุ่นน่ะ
ยังครับ ตอนนี้ก็ยังครับ บ้านคืองามดีเลยครับ
ถึงวันนี้สิซีดบ่ละปากบ่ได้ ตายแล้วสู
ตายแล้วมึงลงแดงอะ
หิวเข่าเลยนี่แม่
เพราะว่ามันมีใส่ร้านเท่านี้เรียนได้บ้างกัน
ลงแดงวะนี่ อ่าฮะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับร้านใบบัวนะครับกว่าอะไรครับ
มาพอร้านหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นป้ายคนละครึ่ง
แต่ว่าน้ำมันเนี่ยคุ้มบ่ครับ
เห็นอยู่ดอกรับอยู่ดอก มีร้าน
เอาติ๊บเขาไว้นะครับ
ก็คือมีหมด
ไปลงไปจะ
เดี๋ยวขออย่าไปถามเพิ่นเบิ่งคนละครึ่งครับตอนนี้เฮามันวัยรุ่นคนจนนี่
อยู่แล้วหิวอยู่แล้ว
เบื้องหน้าก็หิว เบื้องหน้าหิวคอแล้วพี่น้อง
ปากซีดเลย
โอ้ตาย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 
ซิงวัน
หิวยาครับหิวยา
เนี่ย
ว่ามีคนละคงละครึ่งนะครับ
เฮ้ย
หลังจากที่เฮาขี่รถมา หลายชั่วโมง
มาจากผ่อนคลายครับ
นะครับ ตอนนี้ฮอดเวลาที่จะแบบพักผ่อนผ่อนคลายมื้อแลงก็ไปจวดกันต่อในไลฟ์สด
พักผ่อนจากซีเรียสกับการ
ใส่แมสก็ได้
หิวข้าวแล้วบ่ครับหิวข้าวแล้วบ่
คนหิวเลยพี่น้อง
อันไหนครับ
แมสกูเสีย
เอาน้ำผมก็ได้ทั้งหลังนึง
โอ้นี่เลย
พี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศสวยๆ
บรรยากาศเรื่องหนังมาใส่เหนือ
มาฮอดแล้ว
รถเจ้าของซาเล้ง เสร็จแล้วเข้าไปเสร็จ
มาฮอดแล้วครับ
เฮ้ยวัน
เย
เฮ้ยบัก็เงิน
ด เบาอันอยากลงเล่นน้ำเหรอครับ
อยากแล้วเนี่ยนี่
อยากเข่าดิ
อยากเขาแล้ว
อยากแล้ว
ต้องใส่ผมหมุนเป็นเหล็กแปดแล้วครับ เนี่ยพี่น้องหิวเขา
จะมามาทันรับดู
โอ้ยลงเขียเขาเลยเนี่ยเลย
ป้าคนที่เราก็เจ้าน่ะ
แผนกต้อนรับคือดีแท้
ว่าจอดนี่แหละไหม
บ่ไปแปดเอา แปดบ่
จอดนี่ปะ
เอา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 บ่เอาดอกกันแล้ว
มาแล้วพี่น้อง ถ้าจะว่าเนี่ยกินฟรีมาสั่นครับ เผื่อใครฟรีอยู่ดีครับ กินยังกินยังกินยังเสีย
เฮ้ยทุกคนถือฟองลงไป
บอกฟิว ไปเอาก่อน ตอนนี้เปลี่ยนส่งมาแล้วครับ
อีกเนี่ย
<laughs> พร้อมลงน้ำครับพร้อมลงน้ำผมไม่คนหลายนะครับไม่ต้องอย่างโควิด มีแพ้เดียวครับมาแพ้เดียว โอ้เป็นตะตกเนี่ย
แย่นะฮะ
<laughs> ไปได้ครับไปได้ครับ
เยี่ยม
ซื้อมาโหลด ตำมะฮุง
ฟังแล้ว
กับหยังอีก ยำยำ
เฮาเฮาเป็น
นี่ จมแล้วจมแล้ว
บ่เฮาเฮาเป็นนั่น
บริการยังไงครับบริการทั้งข้าง
เออเฮาเป็นลูกค้าเจ้าของเป็นฝ่ายบริการก็บ่น่าสิ
เดี๋ยวมาหอยกูถามมาเราขาวก่อน
โอ้ยใหญ่กูมีเงินเด้อกู ดีเงินแม่งกูละโหลด
ถ้าถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องมา
บรรยากาศครับพี่น้อง
ขี่เครื่องบินขี่เครื่องบินโกยเลย
เด้อครับห้วยพุงครับถ้า ถ้าช่วงนี้ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องมาเพราะว่า
แม่น
คนมันหน่อยเขาเจ้าก็แย่งกัน
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้บ่ดีเลยบ่ดีเลย
แน่นอน
มันบ่น่าเที่ยวเนาะเที่ยวลง
บอบอมันดีอยู่ดีอยู่สำหรับร้านใดร้านหนึ่งแต่ว่าแบบว่าเขาเจ้าเขาเจ้ามาควักกันสี่หาคนจังซี่บ่ฮู้ว่าสิเลี้ยวไสมันลำบากใจมันบ่น่าจะมาเฮ็ดแบบนี้
มันมันหนักใจอยู่
ก็เข้าใจว่าเอิ้นลูกค้าเนาะ แต่ว่าก็บ่น่ามาควัก
ผู้แหลกกันที่ว่า
จักสิเลี้ยวไส
กูคือบ่เหลือกู
เออ
ที่จริงมันควรสิความสบายใจของเราแต่ว่าเราเป็นคนหนักใจ
บ่เลือกกันนาบูดครับ บ่ได้เลือกนาบูด
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวนึกกินมาไทยเบิ่ง โอ้บ่บ่ครบเด้นะ ตำบลคำเตยเพื่อได้เจริญจังหวัดยโสธรเด้
มาไม่บอกมา
เก้าโมงเช้ากันแล้ว
โอ้พี่น้องเขามาแล้ว เขามาแล้ว
ครับเบิ้งครับเบิ้งคนมาส่งเขาครับ
ส้วมต่ำครับ ปลาเผามาแล้ว อันปลาที่ผมตึกไว้แต่หลายคลิปก่อน ครับผมกินข้าวกันเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ
แรก
มาได้ครับ บรรยากาศชิวๆครับ
ชิวๆครับอยู่ใส่กันนี่
ก็อยู่ห้วยพุ่งบ้าน บ้านยังกระซังนะครับ
ครับชาวบ้านใกล้ๆครับ กินข้าวครับ ปลาเผาปลาเผา โอ้พักเบิ้ลเลยพี่น้อง ไม่ได้เมียงดอก ครับ
พริกบ่อหรือว่ายังไงเนี่ย นี่ครับ
พริกบ่
พลิกเลยพลิกเลย
ผู้จ้างนี่ขึ้นแหล่แม่ง
หมายถึงหนึ่งปลา
อืม
กูน่าเลยนี่วะ
เออเกียร์ดูแลเกียร์
บรรยากาศดีครับพี่น้อง ฟังเพลงฟังเพลงมันไปครับ
เรื่องวัน
แล้วมันจึงนายไทยโดดน้ำโดดแน่เพิ่งดอก บ้าจนก็มาเล่นน้ำนะ นี่หนึ่งมัน ร่มสีเงิน
เข้า อย่าบอกสิดิ
มันของกันครับ
อย่าไปบอกจนได้ไม่เสียภาพนะครับ
มาเล่นได้ครับคน มาเล่นเนี่ยครับหอยพุงอยู่อยู่บ้านอย่าง
ละเอียดบางเห็นน้องพอกละเอียด
นะครับน้องพอกละเอียดนี่แหละ
ทางข้างข้างข้างเพื่อนไม่ไกล
ทางภูเขาครับทางภูเขา
ข้างเพื่อนไม่ไกล
มานี่ได้สองต่อ
ครับผมขอตัวไปกินข้าวกินน้ำกันครับเดี๋ยวอีกหน่อยไปหาเล่นน้ำชิวๆครับ
คือว่าไปสวนผมเลย
อาฮ่าน้ำใส
จม <laughs> จมมูตาบ่บ่
น้ำใสเย็นแก้ว เย็นแก้วน้ำใส มันไม่เป็นอย่างดอก แต่ว่ามันได้เม็ดเดียวเท่านั้นแหละ
คันจมน้ำทั้งคนทั้งกันนี่เป็นหยังบ่นี่ คันจมน้ำทั้งคนทั้งกันนี่เป็นหยังบ่นี่
เป็น
<laughs>
เปียงแล้ว
เดี๋ยวเขาไม่ใช่หรือน้ำบ่
สวัสดีครับพี่น้อง
มาแล้วครับพระเอกพระเอกลูกน้ำนะครับ
ครับ
เสียยังบ้างเงินเสีย
มื่อนี้ก็มาเล่นน้ำห้วยพุงครับร้อยเอ็ดครับ
ตาตากล้องตากล้องมาลงครับตากล้องมาลง
สีลงอยู่ครับเดี๋ยวจังน้อยครับเบิ้งครับ พระเอกเพิ่นลงนะครับ
อย่าวางชั้นครับอย่าวางชั้น
อันนี้เฮียมันได้ลงครับ
เจอบรรยากาศเรือ
อันนี้ นนท์ครับวิทย์กีฬาครับ ส่วนผมเดี๋ยวกินจังน้อยยังลงครับ
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นทริปเล็กๆครับผมก็ ไม่ได้ออกมาเล่นจังสี่โดนแล้วนะ
ตามภาษาหมูครับ
ก็แบบว่า โดนๆเถื่อครับในรอบหลายปีเลยผมมานี่ โดนโดนโดนครั้งแล้ว
บ่แม่น
ก็ได้ได้มาเล่นน้ำโมมาเล่นที่แรกก็ชวนกันมากินเขาซื้อดอกว่าพันนี้มาก็เออมารถซะข้าวเดียวนึงดอกใกล้ๆมาสั่น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งมาเล่นมาหัวซื่อนี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ค่ำๆนะครับเอ่อ
สนใจ
เมื่อยรถครับ แต่ละคนครับ ครับเขาก็พักผ่อนกันครับเมื่อยนะครับเล่นน้ำครับ